สวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม ได้ขึ้นมาจริงๆ ที่เมื่อก่อนเคยชี้ให้ดูตรงนั้นนะ เดินจากโน้นมานะคะ จะเป็นเขาแกะสลักหินค่ะ ส่วนตั้งตรงนี้เลย เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย ส่วนมากจะเป็นหินรูปเปลือย อันนี้เพื่อนๆคิดว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นที่เดินออกกำลังกายนะคะ เดินชมทะเล เป็นรูปเปลือยเหมือนกัน แกะสลักหิน ที่ให้เดินเยอะเลย คนเดินไปไกลๆนู้นแต่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปขึ้น ว่าจะขึ้นข้างหน้าไม่แล้ว เมื่อกี้เห็นมีคนขึ้นไปอยู่ โอ้เดินไปรอบ โอ้มีที่เดินเยอะเลย แล้วเมื่อกี้เจอผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาเลยอ๋อไปชมวิวขึ้นไปชมวิวตรงนั้นเลยสวยเหมือนกันเดี๋ยวเดินกลับไปขึ้นเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ขึ้นมาได้สักพักแล้วนะคะ สองขั้นแล้ว เดี๋ยวจะขึ้น โอ้ ขึ้นมา นี้เห็นทะเลหมดเลยค่ะ ยังอีกเยอะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ดีใจมากว่าได้ขึ้นมานี่ยอดของมันเลยนะคะ เห็นวิวทั้งหมดเลย ไม่อยากจะถ่ายสั้นๆให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยเหนือทะเลนะคะ อันนี้เป็นยอดเขาที่จะดูขึ้นมาใช้เวลาไม่เท่าไหร่อีกหน่อยเผื่อเราไม่มีกำลังขึ้นมาก็ได้วันนี้เราขึ้นมาได้เราก็ขึ้นมาเถอะเดี๋ยวกลับมาให้ดูนะคะสวยจริงๆวันนี้ลมแต่อย่างน้อยๆก้อยก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วถ้าเรานั่นเราก็นั่งพักก่อนนะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ ขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว กลับลงมาแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองไม่เหนื่อยเลย สวยมากๆเลยข้างบนน่ะ